ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ สวัสดีเอฟซีทั้งใหม่ทั้งเก่าครับ ทั้งอยู่ไทยและอยู่นอกเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งกับฟ้าผ่าอีกมื้อหนึ่งเนาะครับเนาะ เหลืออยู่นำป่าอ้อยนี่อีกห้าหลังครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากมื้อวานเลยเนาะครับ ห้าหลังนี่ก็คิดว่ามันน่าสิมีโตอยู่ครับ ถืกบ่ถืกจั่งใดมื้อนี้ก็กู้ออกแล้วครับ เพราะว่าบางเทื่อลูกค้ามาแต่เช้าเนาะครับ บ่ค่อยมีเวลาได้มาเบิ่งครับ ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ ห้าหลังจะมีแต้มให้ดูบ่เนาะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับ ก็ใส่ฝั่งนี่อยู่สองหลังเนาะครับเนาะ สองหลัง ฝั่งทางพุ้นอีกสามหลังครับ กะหนูมันอยู่บริเวณนี้เนาะครับเนาะ ขวย ขวย ขวยอยู่นี่ครับ ครับ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ มาลุ้นหลังแรกเลย หลังแรก นี่ครับ หลังแรกอยู่นี่เนาะครับเนาะ หลังแรกมาทำงานครับ เหลืออีกทางพี้อีกหลังหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ทางพุ้นอีกสามหลัง โอ้ ตะเว็นกำลังออกครับ สวยเลยครับ ครับ ก็มาเบิ่งหลังที่สองด้วยกันนะครับเนาะ หลังที่สองนำกัน โอ้ หลังที่สองก็บ่มีแต้มครับ แข็งโพดบ่ท่านผู้ชม สองหลังแล้วเนาะครับ สองหลังยังบ่ทันมีแต้มเลยครับท่านผู้ชม <coughs> บริเวณนี้ก็มีฮอยหนูหลายอยู่ครับ แต่มันคือบ่ถืก ผมบ่เข้าใจกันครับ หรือว่ามันแข็งบ่ครับ ครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นอีกสามหลังนำกันครับ ว่าสิมีแต้มให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ่นะครับเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวหนีกันเด้อครับเด้อ ไปดูอีกสามหลังด้วยกันว่าจะมีแต้มไหมครับ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ครับ บริเวณนี้ใส่สองหลังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าจะมีแต้มไหม มีให้เบิ่งพอแต้มบ่ครับ ใส่สองหลัง อู้ หลังนี้บ่ถืกเนาะครับเนาะ มาดูหลังนี้ครับ ป๊าด นี่ครับ มาแล้วครับ แต้มแรก ว่าแต่สิบ่มีแต้มครับท่านผู้ชม ป๊าด แต้มแรก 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 โอ้โห ปักหน้าปักตาแท้ มาแล้วครับ แต้มแรกครับท่านผู้ชม กะบ่องนี้สองหลังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเก็บอีกหลังหนึ่งก่อนครับ แต้มแรกสวยๆครับ เหลืออยู่สองหลังเนาะครับเนาะ อีกหลังหนึ่งบ่ถืก รอลุ้นอีกหลังหนึ่งนำกันครับ วางไปก่อนครับ หลังนี้บ่ทำงานเนาะครับเนาะ เหลือไปลุ้นหลังสุดท้ายนำกันครับ ว่าแต่สิบ่ได้เนาะครับเนาะ ฮอยมันก็หลายอยู่ครับ แต่บ่เข้าใจคือกันว่าหนูบ่อนนี้มันแล่นไปจั่งใดเนาะครับ เพราะว่า หวาย เพราะว่าบริเวณเนี่ย บริเวณนี้มันจะเป็นหญ้าหวายหลายเนาะครับเนาะ เส้นทางการแล่นของหนูก็หลายครับ เส้นทางของหนูแล่นตามร่องอ้อยมันก็หลายครับ เพราะกับตัวนี้มีอยู่แค่ห้าหลังเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมหลังสุดท้ายนำกันเลยครับ ว่าจะมีแต้มให้ได้ชมอีกไหมครับ ก็หนูปีนี้หากินยากครับ กว่าสิได้แต่ละโตนี่ก็ลำบากอยู่ครับ ครับ ไปลุ้นนำกันครับ หลังสุดท้ายครับ สิมีแต้มบ่ <laughs> ได้มาหางหนึ่งครับ มาลุ้นหลังสุดท้ายด้วยกันเลย อ้าว นี่หยังล่ะท่านผู้ชม คือคูรูแท้ อ้าว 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 มีแต้มครับ มีแต้ม โอ้ หมานอยู่ตัวครับเนี่ย หมานอยู่ นี่นะครับเนาะ โอ้ แต้มสวยคือกันครับ จะถือไปย่ามเหิงดอก โอ้โห โลเลยครับ โอ้โห โคโลแล้วครับ หลังสุดท้ายโคตรหมานเลย <laughs> มื้อนี้สองแต้มนะครับเนาะ สองแต้มครับ สวยๆ ครับ ก็ยามแล้วแล้วเนาะครับเนาะ ยามแล้วแล้วครับ หมด กับทั้งหมดห้าหลังเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวออกไปสรุปกันข้างนอกเนาะครับ สรุปข้างนอกเลย เดี๋ยวหามุมก่อนครับ ครับ ก็สิมาสรุปผลงานเลยเนาะครับเนาะ สรุปผลงานเลยครับ กับห้าหลังเนาะครับเนาะ กับฟ้าผ่าห้าหลังครับ ห้าหลังได้สองหางเนาะครับเนาะ ได้สองหาง สองหางสวยๆ ครับ พอได้ขัวเนาะครับเนาะ ว่าแต่สิบ่ได้ครับ บางนี้ใช้เวลาตั้ง 2 มื้อครับ <laughs> โอ้ แน่นอน แน่นอนครับ กว่าสิได้โตนะครับเนาะ เอาออกก่อนครับ สองหางสวยๆ ครับท่านผู้ชม ว่าแต่สิบ่ได้ ว่าแต่สิบ่ได้กับข้าวเนาะครับเนาะ ว่าแต่สิ คือหนูปีนี้มันหายากครับ เพราะว่าซุมื้อเขาก็หากินก็บ่ค่อยหลายเนาะครับ แต่ว่าหาขายน่ะหลายครับ <laughs> ครับ คลิปนี้ก็คันชอบบ่ชอบจั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบ้านนอกหาเลาะนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ ว่าสิไปหาอยู่หากินบ่อนใด หรือสิไปเฮ็ดอีหยังให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ